สวัสดีค่ะ พบกับช่องเด็กกรุงลงทุ่งค่ะ อี พี นี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ ผักสวนครัวของเรานะคะ ในสวนว่าเราปลูกอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ชนิดไหน ผักชนิดไหนนะคะ ปลูกเยอะแค่ไหนนะคะ ปลูกเอาไปทำอะไรนะคะ เป็นนาข้าวอะไรค่ะ เราปลูกพันธุ์ไหนบ้างนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้เราตามไปดูกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับผักชนิดแรกที่เราปลูกไว้นะคะ ก็จะเป็นข้าวโพดเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวโพดเหลืองที่ไม่ใช่ข้าวโพดสัตว์นะคะ ข้าวโพดที่เรากินกันนะคะ ข้าวโพดหวานนะคะ สีเป็นที่เป็นสีเหลืองนะคะ ปลูกเอาไว้ประมาณประมาณสองร้อยนะคะสองร้อยเมล็ดนะคะ แต่ไม่รู้ว่าอัตราการงอกมันเยอะแค่ไหน แต่ก็น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ได้อายุประมาณสามสัปดาห์แล้วค่ะ ต้นสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆ เราใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นปุ๋ยฮอร์โมนค่ะ ปุ๋ยขี้วัวนะคะ เราจะใช้ธรรมชาตินะคะ ส่วนการกำจัดแมลงอะค่ะ อย่างเช่น พวกหนอน พวกเพลี้ยอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็จะใช้เป็นน้ำส้มควันไม้ค่ะเพื่อนๆ อายุการเก็บเกี่ยวของเขาเนี่ยค่ะ จะประมาณหนึ่งร้อยวันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะคะ อันนี้ก็จะประมาณสาม ยี่สิบกว่าวันและยี่สิบ ยี่สิบวันได้ค่ะ ก็เดี๋ยวรอชมกันนะคะว่า จะให้ผลผลิตเยอะแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะมี อี พี เก็บ ข้าวโพดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะระค่ะ เป็นมะระขี้นกนะคะ เพื่อนๆ มะระขี้นกที่มันจะเป็นลูกเขียวๆนะคะ เอ่อ อันนี้ก็เพิ่งปลูกเหมือนกันนะคะ อันนี้กำลังขึ้นค้างนะคะ แล้วก็จะทำค้างให้เขาเอาไว้เลื้อยขึ้นไปอะค่ะ ก็จะเป็นการจำกัดพื้นที่ไม่ทำให้มันเลื้อยไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะ ตามพื้นตามอะไรเงี้ยบางทีเราก็สะดวกในการดูแลนะคะ ในการเก็บเกี่ยวนะคะ ถัดมานะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งค่ะ อันนี้เป็นกวางตุ้งที่เราเพาะเมล็ดนะคะโรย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 ไป อันนี้คือปลูกง่ายมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้แค่ประมาณสามสัปดาห์ ไม่ถึงสามสัปดาห์ด้วยประมาณสองสัปดาห์ ก็ได้กินแล้วค่ะ มันแล้วเนี่ยคือเริ่มได้กินแล้วนะคะ เพื่อนๆ เขียวมากเลยค่ะ คือแบบก็เกิดง่ายนะคะ แล้วก็เก็บไว้ขาย เก็บไว้กินอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาว ผักชีลาวนี่ก็คือเริ่มเกิดเยอะแล้วนะคะ จะมีมีหญ้ามีอะไรแซมๆหน่อยนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาขึ้นไปนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยหมักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินค่ะ แล้วก็ปลูกเอาไว้กินเหลือแล้วก็ไว้ขายเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งจีนเลียวไผ่นะคะ อายุเก็บเกี่ยวก็ประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ ได้เก็บเกี่ยวขายและ ส่วนใหญ่เนี้ยค่ะ ก็จะเป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งอยู่ประจำนะคะ ผักบุ้งเนี่ยค่ะ เป็นผักยอดฮิตของเราที่เราปลูกบ่อยมากนะคะ ปลูกครั้งเดียว ปลูก ยี่สิบ วัน หรือแล้วก็ปลูกใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีออเดอร์ เอ่อ ลูกค้าที่เขาสั่งจะเป็นพวกร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นพวกร้านอาหารตามสั่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะสั่งเรานะคะ สั่งทีหนึ่งกิโล เราไม่ได้ขายแพงนะคะเพื่อนๆ กิโลหนึ่งสิบห้าบาท ยี่สิบบาทนะคะ พอได้เป็นค่ากับข้าวค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ผักกาดดอกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกมา ดอกกระหล่ำ เอ่อ ดอกผักกาดนะคะ ต้นต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนค่ะ ต้นค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสวนกล้วยนะคะ เราปลูกกล้วยที่นี่เราก็ปลูกกล้วยเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่อะค่ะ เราก็ปลูกเอาไว้นะคะ รอบๆบริเวณตามขอบขอบอะค่ะ ขอบขอบสวนของเรานะคะ ปลูกเยอะค่ะ เพื่อนๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นต้นมะม่วงค่ะ จะเป็นมะม่วง มะม่วงสามฤดูอะไรพวกเนี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นฝรั่งนะคะ เพื่อนๆ เราก็ปลูกไว้นะคะ มีฝรั่ง อันนี้จะเป็นต้นกระเจี๊ยบค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะพาไปดูอันนี้คือจะเป็นต้นส้มโอค่ะ เป็นส้มโอ น่าจะเป็นพันธุ์ทองดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นต้นพุทรานมสดค่ะเพื่อนๆ เห็นกันไหมคะ พุทรานมสดนะคะ ปลูกเอาไว้สองต้นค่ะ นู่นค่ะอีกต้นหนึ่ง ก็เริ่มให้ดอกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีมะพร้าวค่ะเพื่อนๆ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นคะน้าค่ะเพื่อนๆ คะน้าอันนี้คือ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นต้นถั่วฝักยาวนะคะ ต้นถั่วฝักยาวนี่คือได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เพื่อนๆ จริงๆแล้วอายุของเขาเนี่ยจะได้เก็บเกี่ยวประมาณเอ่อหนึ่งร้อยวันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันค่ะ แต่อันนี้คือหนิงปลูกมาได้ประมาณ ประมาณเก้าสิบวันค่ะ อันนี้คือเขาก็ออกผลผลิตแล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็ยาวค่ะ น่าจะเป็นพันน้ำ น้ำชีหรือน้ำพองอันนี้หนิงคือจำไม่ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูนะคะ เนี่ยค่ะ คือผลผลิตนี่คือแบบดกเหมือนกันนะคะ เริ่มแบบออกฝักออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะแล้ว อันนี้คือใส่ปุ๋ยก็คือเป็นปุ๋ยพวกปุ๋ยขี้วัวนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ใส่ฮอร์โมน ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือเริ่มติดฝักติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราได้เก็บแล้วอะค่ะ เยอะเหมือนกันนะคะ ถั่วฝักยาวนี้ก็คือเริ่มเริ่มออกดอก ถัดมานะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือจะเป็นต้นมะเขือเทศนะคะ จะเป็นมะเขือเทศแบบเลื้อยแบบพุ่มแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็มามาปลูกที่นี่อะค่ะ ปลูกเยอะค่ะมะเขือเทศหนิงปลูกเยอะมาก ถัดมาค่ะเพื่อนๆใกล้ๆกันเลย อันนี้คือจะเป็นต้นหอมนะคะ อันนี้จะเป็นหอมยักษ์นะคะ เพื่อนๆที่หนิงซื้อเมล็ดมาปลูกค่ะ หอมยักษ์ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอนะคะ ถัดมาค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือต้นถั่วพูค่ะ ต้นถั่วพูนี่ก็อายุได้ประมาณ เก้าสิบ วันค่ะ พอๆกับต้นถั่วฝักยาวนะคะ อันนี้ค่ะ ดอกของต้นถั่วพูค่ะ อันนี้ก็ติดดอกแล้วนะคะ เริ่มติดดอกแล้ว เมื่อวานนี้ก็เพิ่งใส่ปุ๋ยฮอร์โมนให้ ค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เรามาดูต้นแตงกวาค่ะ แตงกวานี่ก็อายุได้ พอๆกันนะคะ เก้าสิบ วันแล้ว แต่ว่าคือแตงกวาเนี่ยอายุเขาจะสั้นนะคะ เพราะว่าด้วยด้วยด้วยความที่เขาเก็บผลผลิตเร็วอย่าง สามสิบ สี่สิบห้า วันนะคะ ก็คือได้เก็บแล้ว อันนี้เราก็เก็บมาเรื่อยๆนะคะ กินบ้างขายบ้างแจกบ้างนะคะ ก็เยอะแล้วค่ะ ผลผลิตก็คือได้เก็บทุกวันนะคะ เพื่อนๆ ได้เก็บขายบ้างวันละสิบบาท ยี่สิบบาท ก็คือเอาไว้เป็นค่ากับข้าวนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกะเพราค่ะ กะเพรา นี่กะเพราก็ นี่ค่ะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นใบแมงลักค่ะ อันนี้กินกับขนมจีนน้ำยานี่แซ่บมากเลยนะคะเพื่อนๆ อย่างมา อันนี้ก็จะเป็นต้น เอ่อมันค่ะ มันสีม่วงนะคะ ต้นมันอันนี้เพิ่งจะลงปลูกค่ะ ได้ไม่นาน น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละ ปลูกเอาไว้กินอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นใบยี่หร่านะคะ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ อันนี้จะเป็นบวบค่ะ อันนี้ขึ้นค้างไว้ให้เขาขึ้นไปนะคะ อันนี้นี่ค่ะทุกคนนาข้าวของเรา อันนี้คือจะเป็น นาข้าวเอ่อข้าวเจ้านะคะ เป็นข้าวหอมมะลิค่ะ อันนี้ค่ะเป็นข้าวหอมมะลิ ถัดตรงนี้ไปยาวไปตรงนู้นนะคะ ประมาณ หนึ่งไร่สามงานนะคะ อันนี้คือปลูกนาเป็นนาข้าวเจ้าทั้งหมดนะคะ ถัดจากสวนของเราไปอะค่ะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ไปอีกนู่นค่ะ เอ่ออันนั้นคือจะเป็นข้าวเหนียวนะคะ เราปลูกไว้กินค่ะ อันนี้คือเป็นต้นขนุนค่ะเพื่อนๆ ก็ปลูกได้ประมาณเกือบปีแล้วล่ะ ก็เริ่มโตแล้วค่ะ แตกยอดแตกอะไรอย่างนี้แล้ว นะคะ สวยค่ะ อีกประมาณสักปีสองปีก็น่าจะได้กินแล้วค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ผักที่เราปลูกไว้โดยรอบนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สวนผักของเรานะคะที่เราปลูกกัน เอ่อเอาไว้กินเอาไว้ขายนะคะ อันนี้อาจจะเป็นแนวทางนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ศึกษาได้ลองดูค่ะว่า เอ่ออยากจะมีแนวทางแนวคิดปลูกผักเอาไว้กินเองยังไงนะคะ มีพื้นที่ปลูกอะไรบ้างอย่างที่เราชอบนะคะ อย่างเป็นพวกมะเขือเทศพริกอะไรพวกเนี้ยค่ะ อย่างพริกเนี่ยกะเพรานะคะเอ่อโหระพา เอ่อแมงลักอะไรพวกนี้ค่ะ ปลูกครั้งเดียวค่ะเพื่อนๆ แต่ได้กินตลอดเลยนะคะ ถ้าเราขยันตัดดอกค่ะ ถ้ามันมีดอกออกเราก็ตัดตัดตัดนะคะ ไม่ให้มันแก่ค่ะ เรา มันจะอยู่กับเราได้นานนะคะ อย่างพวกสะระแหน่อย่างเงี้ยค่ะ ปลูกครั้งเดียวก็ได้กินตลอดนะคะ เราก็แค่หมั่นรดน้ำใส่ปุ๋ยมันหน่อย อาจจะเป็นปุ๋ยที่เราทำเอง อย่างเช่น พวกเศษอาหารที่เรากินเหลือนะคะ แล้วก็ใส่ถังนะคะ เก็บหมักหมักหมักเอาไว้นะคะ ก็ไปเป็นปุ๋ยให้เราใส่ในพวก ต้นไม้ของเราค่ะ เป็นธาตุอาหารทำให้เราไม่ต้องซื้อปุ๋ยนะคะ ในการมาลดผักของเราค่ะ เราก็ได้กินผักที่ปลอดสารเคมีนะคะเอ่อเอาไว้กินเอง แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่มีพื้นที่เยอะนะคะ หนิงแนะนำค่ะ ให้เป็นผักที่เป็นปลูกผักที่เป็นพวกผักแนวตั้ง อย่างเช่นคะน้า อย่างเช่นเอ่อ แครอทผักสลัด ผักบุ้ง ผักต้นหอม ไอ้พวกนี้ค่ะ ผักชีอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสามารถปลูกผักแนวตั้งได้ อย่างอลองเข้าไปดูพวก YouTube ดี ไอ วาย อะค่ะ มันจะมี วิธีการสอนปลูกผักแนวตั้ง ไม่ว่าจะเป็น จากขวดพลาสติก จากกระถางที่เหลือใช้ จากอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีบอกนะคะ คลิปการการสอนเอ่อปลูกผักแนวตั้ง เราจะประหยัดพื้นที่มากเลยนะคะ เพื่อนๆ มีผักไว้กินประหยัดพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะ อย่างมะเขือเทศค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีพื้นที่จริงๆนะคะ เพื่อนๆทำแขวนได้นะคะ ไปดูใน YouTube นะคะว่าการปลูกมะเขือเทศลอยฟ้าค่ะ มันจะมีบอกวิธีการแล้วก็ทำตามได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ